มันมีความน่ากลัวที่คุณหมอกลัวไหม
เจริญพรอาตมามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำ
อืม
คือพุทธศาสนาพระธรรมวินัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราสืบต่อมาด้วยความยากลำบากด้วยวิริยะอุตสาหะของ
ครับ อืม
หลวงปู่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระตั้งแต่สมัยสังคายนาครั้งที่หนึ่ง
อืม ครับ
จากในชมพูทวีปเนี่ย
อืม
มาจนถึงประเทศเราเนี่ย เราก็พยายามรักษาเรื่องนี้ถูกไหมฮะถ้าไม่ใช่เถรวาทเนี่ยเป็นมหายาน
อืม อืม
เขาก็มีกติกาอะไรของเขาว่าการที่เขาจะไม่ เรียกว่าไม่ไม่จำเป็นต้องถือตามเดิมเท่านั้นก็เขาก็เปิดช่องให้แล้วคุณก็ไปตีความคุณไปเพิ่มเติมคำสอนอะไรก็ไปเขาก็จัดช่องไว้ให้แล้วแต่ถ้าเป็นเถรวาทเราก็ถือว่าเราจะรักษาพระธรรมวินัยอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ของเดิมเนี่ยให้ได้มากที่สุดใช่ไหมทีเนี้ยเวลาเขาเติบโตขึ้นใช่ไหมตอนนี้เขาเข้าถึงโรงเรียนทุกแห่งอย่างตอนธุดงค์ธรรมชัยเนี่ยโรงเรียนหลายโรงเรียนก็ถูกหนังสือสั่งตรงไปที่
ครับ อื
ผู้บริหารตอนนี้เขาสามารถสั่งหน่วยงานราชการได้แล้วนะว่าให้
มอืม อืม
เกณฑ์เด็กเกณฑ์ครูมาที่เรารู้เพราะว่าครูที่อึดอัดที่อึดอัดก็ต้องมาบอก
อืม
นะฮะอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราตั้งคำถามว่าเดี๋ยวนี้เขาเขาสั่งหน่วยงานราชการได้แล้วหรือเห็นไหมฮะแล้วแล้วถ้าเด็กเติบโตขึ้นมาบนบนคำใหม่หรือแม้แต่พระนะฮะบางรูปเนี่ยพูดที่สุดแห่งธรรมแทนที่สุดแห่งทุกข์ที่มันศัพท์เดิมของพุทธเราไปแล้วอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วคนที่พูดเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยซ้ำไปว่าเขาใช้ในความหมายอีกความหมายหนึ่งที่เอาไว้เข้านิพพานตอนเป็นๆที่ต้องอธิษฐานตามเกิดตามตายหลวงพ่อไปเรื่อยๆสร้างบารมีไปเรื่อยจนถึง
อืม
หรือสังสารวัฏเนี่ยไอ้ที่ว่าทำลายธาตุดำอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ระบบความเชื่อพุทธศาสนาเลยแต่ว่าเขาจะทยอยให้คุ้นคำก่อนอย่างเช่นธุดงค์ธรรมชัยเนี่ยนั่นคือการทำ
อืม
marketing เชิงสะกดจิตให้คนเห็นว่าหลวงพ่อสดเป็นทัพใหญ่ ของเจ้าวาด
อืม
เห็นไหมเห็นไหมเหมือนนะฮะว่าเดินเหมือนทหารเดินทัพนะอย่างที่คุณหมอเล่าเนี่ย
อืม
คือถ้าคนไม่เข้าใจระบบ อย่างอาตมาในศึกษาสัทธรรมปฏิรูปศึกษามาเนี่ยกลุ่มเนี่ยเราก็ศึกษากรณีนี้เป็นวิชาการ
อืม
ถ้าเราจนเราเข้าใจระบบความคิดระบบความเชื่อเขาทั้งหมดเนี่ยถ้าเวลาเขาทำอะไรออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่สักแต่ว่าทำแต่ว่ามันมีความเชื่อรองรับอยู่
อืม
ทั้งนั้นเลยนะฮะอันนี้เขาทำเพื่อความเชื่ออะไร แล้วถ้าเขาจะเผยเรื่องนี้ในอนาคตเนี่ยชาวบ้านก็จะรับทันทีเพราะรู้สึกว่าเออใช่เลยเพราะเห็นด้วยตาซ้ำมาสี่ปีห้าปี
อืม
อ่าเห็นไหมครับหลวงพ่อสดเนี่ยเหมือนกับอยู่บนรถประจำประจันบาน
อืม
แห่มาด้วยเป็นทับหน้า
อืม
แล้วก็พระที่เดินธุดงค์เนี่ยก็เหมือนกับเดินเดินแถวทหารนะฮะเห็นไหมการลักษณะการถือกฎอะไรต่างๆ
อืม ครับ
ซึ่งมันเป็นลักษณะของโฆษณาแฝงพระอาจารย์จึงย้ำว่าเราไม่ได้บอกว่าเขาทำถูกหรือเขาทำผิด
อา
แต่เรากำลัง
สิ่งที่มันตอกย้ำ
รักษาสิทธิ
อา
ของการผู้ถูกกระทำว่าพุทธศาสนาเถรวาทของเราเดิมไม่ได้เป็นอย่างนี้
อืม
ทำไมจึงต้องมาบิดเบือนแล้วถ้าเกิดเขาครอบงำอย่างนี้ไปเรื่อยสิบปียี่สิบปีเด็กที่โตขึ้นมาใหม่ในโรงเรียนเรียนรู้แต่สิ่งที่แปลกปลอมใหม่นี้มาตลอด
อืม อืม อา
แล้วพออย่างเราเนี่ยไปอธิบายว่าที่ถูกคืออะไรเรากลับกลายเป็นว่าเป็นพวกแปลกหรือผิดใหม่ซะเอง
คนผิด อา
แล้วที่เรารักษากันมา สองพันหกร้อย ปี นี่คือความยุติธรรมอยู่ตรงไหนฮะ
อืม อืม สำนักพระพุทธฮะถ้าได้ฟังแบบนี้เอาล่ะฮะ ก็ในมุมพระในมุมผู้ที่ได้ยินมา การต้องการจะครองโลกขณะเดียวกันก็ครองพระเหลืองอยู่ด้วย น่ากลัวไหมครับ
คือผมไม่มีความรู้ในเรื่องของวัดพระธรรมกายลึกซึ้งเท่าไหร่นะ
อืม เอาเป็นว่าความความคิดของปุถุชนมนุษย์การครองผ้าเหลืองกับการต้องการจะครองโลกผมถามในมุมปุถุชนนะฮะผมยังไม่เอาในมุมของสำนักพระพุทธ
แล้วก็เรื่อง ครับ
น่ากลัวไหม
คือผมชี้อะไรไม่ได้เพราะแต่ก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะในเรื่องของครองโลกเนี่ยปัจจุบันนี้นะ
อืม อืม
อ่ามันโลกมันเจริญขึ้นไปมากแล้วนะความคิดที่น่าจะล้าหลังมากที่คิดจะมาครองโลกแต่อย่างไรก็เรียนว่าเราเป็นส่วนราชการนะครับการที่จะพิจารณาตัดสินหรือจะชี้จะอะไรเนี่ยมันมีระบบ
อืม ครับ อืม ต้องอิง
ระเบียบ ต้องอิงอยู่นะครับ
เออ
ถ้าเห็นว่า มีบุคคลหรือเจ้าอาวาสวัดนี้คิดจะครองโลกเนี่ยท่านก็ทำเรื่องแจ้งมาที่สำนักงานพุทธแห่งชาติซึ่ง
ครับ อืม ครับ
เราก็จะต้องใช้
อืม
ระเบียบที่เรามีอยู่กระบวนการที่เราใช้ทางราชการเข้าไปตรวจสอบให้
เออ ครับ
นั่นเป็นวิธีปฏิบัติของเรานะครับ
อ่า ที่ต้องตามขั้นตอน
ครับ
ประเด็นโทษนะฮะถ้าบางคนนั่งฟังมาตั้งแต่ต้นสองวันแล้วจนถึงวันนี้บางคนบอก ฟังมาสำนักพระพุทธสำนักพระพุทธถูกคลองไปหรือยังฮะทุกวันนี้
คือเราเป็นส่วนราชการนะครับปฏิบัติตามระเบียบราชการ
อืม อืม
นะครับสำนักงานผู้แห่งชาติเป็นส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม
คราวนี้เราก็รับคำสั่งทั้งสองส่วนก็คือเป็นเลขาของมหาเถรสมาคมด้วย
ครับ
คราวนี้คนที่ครองสำนักพุทธที่ผมว่าเนี่ยก็คงจะมีแต่นายกกับมหาเถรสมาคมนะฮะ
อืม
ที่สั่งการเรานะครับ
ให้ดำเนินการถ้าจะทำอะไร
ครับ ใช่ครับถ้าส่วนส่วนอื่นเนี่ยไม่สามารถจะมาสั่งได้นะครับ
อ่า อืมอืม
หรือว่าเจ้าวาดวัดนี้จะมาสั่งให้สำนักพุทธทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นระบบระเบียบอยู่ครับ
อืม ครับ ระบบอ่าถ้าอย่างนั้น สุดท้ายจริงฮะถ้าไม่คุยเรื่องหัวใจสำคัญเมื่อมีพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชเกิดขึ้นจนถึงวันนี้มหาเถรสมาคมก็บอกแล้วว่า พระธัมมชโยท่าน ไม่ต้องประหลาดชิก คุณหมอเอาผมเริ่มจากคุณหมอก่อน
ผมได้อ่านเอกสารพระลิขิตนะครับ
อืม
ฉบับที่หนึ่งที่สองที่สามที่ ที่ทางสำนักพุทธนำมา ให้ให้ดูตรวจสอบเนี่ย ผมก็ยังยืนยันครับว่า ในลิขิตเนี่ย พระธัมมชโยไม่ใช่พระแล้ว นะครับแล้วก็ต้องปาราชิกไปแล้วแม้จะสวมจีวรอยู่ ก็ไม่ใช่พระ แล้วก็มีคำสั่งให้เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยทำหน้าที่ต่อไปคือรับผิดชอบ แล้วพระลิขิตฉบับที่สองหรือว่าฉบับที่สามนี่ไม่ได้เรียกท่านว่าเป็นเป็นในฐานะเจ้าอาวาส
อืม
นะครับในฐานะที่ ที่หมดจากความเป็นพระไปแล้วด้วยซ้ำไป แล้วอ่านแล้วมีความรู้สึกสะเทือนใจว่าขนาดสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ยังได้กล่าวว่าท่านเนี่ยได้ทำดีที่สุดแล้ว ในอำนาจของท่านในกรณีนี้ ในกรณีของพระธัมมชโยเนี่ย
อืม
ก็ยังทำอะไรไม่ได้ คดีพระลิขิตอีกสองฉบับ สำนักพุทธไม่ได้มาให้เราอ่าน
อืม
นะครับบอกว่า ยังยังขาดอะไรไม่ทราบต้องไปต้องไป ตรวจสอบให้แน่แน่ชัดก่อนซึ่งผมคิดว่าข้างในนั้นเนี่ย
อืม
จะมีข้อความซึ่งแสดงถึงความรันทดพระทัยของพระสังฆราชมากขึ้น เพราะ จากที่ทราบมาเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชไม่ได้เข้าไปประชุมมหาเถรสมาคมอีกเลย นะครับ
อืม
เพราะว่าไม่ได้มีใครที่สนอง พระลิขิตของท่าน
อืม
แล้วก็ ทำให้เกิดเป็นช่องโหว่อีกอันสำคัญเลยที่ ที่สายทางธรรมกายเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีอำนาจในการบริหาร
อืม
มหาเถรสมาคมอย่างมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อืม
และก็จะมีมากขึ้น นะครับถ้า สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
อืม
ได้เป็นพระสังฆราช
คุณหมอมองถึงอนาคตแล้ว
ผมคิดว่าถ้า พระมหาราชมังคลาจารย์ขึ้นเป็นพระสังฆราชนะครับ เมื่อประมาณปี สองพันสิบแปด เนี่ย พระธัมมชโยนะตอนนั้นพยากรณ์ว่าอีกหน่อยเจ้าวาดวัดปากน้ำจะได้เป็นพระสังฆราช สี่สิบ ปีที่แล้ว
อืม
วันถ้าได้เป็นจริงปุ๊บโอ้โหท่านจะมี มีพลังมโหฬารเลยในการที่คอนวินซ์ลูกศิษย์ว่าเห็นไหมฉันพยากรณ์ไม่ เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนแม่นแค่ไหน
อืมอืม อืม
ฉันคือใคร
อืม
นะครับแล้วก็ขบวนการก็คือ การกินรวบประเทศไทยหลังการ
อืม
หลังการเลือกตั้ง
อืม
เลือกพรรคหนึ่งก็จะได้แถม วัดพระธรรมกายไปด้วย
อืม
นะครับ
แสดงว่าที่ผ่านมา มหาเถรสมาคมในวันที่สมเด็จพระสังฆราชท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ มหาเถรสมาคมก็ ยังเล็กกว่ากฎหมายหรือเปล่าฮะเพราะกฎหมายก็ไม่สามารถจะเข้าไปดำเนินการอะไรได้เลยหรือว่าเล็กกว่าพระธัมมชโยอาจจะพูดกันตรง
กฎ ตอนนั้นนะครับตอนนั้นนะครับมี สมเด็จพระญาณสังวรนะครับ วัดบวรแล้วก็สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดเจ้าสงคราม
ๆครับ
ซึ่งต่อสู้ตลอด
อืม
นะครับก็ยังเอาไม่อยู่ นะครับ
อืม
แล้วต่อมาเนี่ยพอถึงสมัยคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกเนี่ยสั่งปลดคดีทั้งหมดนะครับ ให้อัยการสูงสุดปลดคดีทั้งหมดห้าสิบสองคดีเนี่ย ออกจาก ออกจากศาล ถอนหมดเลย
อืม อืม
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ไทยในกระบวนการยุติธรรมไทยไม่เคยเกิดอย่างนี้มาก่อน
อืม
ห้าสิบสองคดีหนึ่งในนั้นคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
คืออะไรฮะ อืม
นะครับ แล้วก็ทั้งหมดถูกถอนออกมาหมดเลย เพราะฉะนั้น การครองประเทศเนี่ย ท่านธัมมชโยก็ ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งเข้าใกล้แล้ว
อืมคุณหมอใช้ว่าเข้าใกล้แล้ว
คืออย่างน้อยจะครองโลกก็ต้องครองประเทศไทยก่อนละครับ
นะครับ อืมอ่ะถ้าอย่างนั้นขอสรุปพระอาจารย์ฮะพระลิขิต โดยหลักแล้วในมุมของพระเมื่อพระลิขิตออกมาแล้วในการปกครองสงฆ์ ใหญ่สุดหรือใหญ่กว่ามหาเถรสมาคมอีกครับ
เจริญพรตามหลักของพระวินัยเนี่ยไม่มี
อืม
ภิกษุผู้โจทย์ภิกษุอื่นว่าว่าต้องอาบัติเป็นต้นนะหรือมีปัญหาเรื่องของการผิดเพี้ยนพระธรรมวินัยเป็นต้นเนี่ยก็ถือว่าอธิกรณ์ได้เกิดขึ้นแล้ว
อืม
เมื่ออธิกรณ์ได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยสงฆ์ผู้มีรับภาระหน้าที่ของสงฆ์เนี่ยจะต้องระงับอธิกรณ์ซึ่งมีหลักตามพระวินัย
อืม
ถ้าไม่ระงับอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดหรือว่าเรียกว่าทำกรรมต่อสงฆ์นะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเรามองว่ามองได้สองนัยยะบางท่านอาจจะมองว่าเป็นการตัดสินโดยพระสังฆราชไปแล้วแต่ถ้ามองอีกนัยยะหนึ่งว่าเป็นอธิกรณ์อยู่ก็ต้องมีกระบวนการต่อเรื่องหลังจากนั้น
อืม อ่า อืม
แต่ว่าปัญหาภายในก็คือว่าในสมัยนั้นเนี่ยนะก็อ้างกฎว่าถ้าศาลกำลังพิจารณาคดีอยู่ใช่ไหมฮะตามหลักนิหกรรมก็ ทางฝ่ายสงฆ์ก็จะไม่พิจารณาใช่ไหมฮะ
อืม
ที่พออัยการเนี่ยใช้เทคนิคทางกฎหมายซึ่งตอนนี้เราต้องแยกนะการที่วัดพระธรรมกายเนี่ยออกมาบอกว่าข้อกล่าวหาต่างยุติเป็นการพูดความจริงเพียงแค่ผิวเผิน
อืม อ่าถูกต้องครับ
ความจริงก็คือเป็นการที่ให้ยุติโดยชั้นเชิงแนวกฎหมายก็คือให้อัยการเนี่ยถอนฟ้องออกมาเมื่อถอนฟ้องออกมาเนี่ย
อ๋อ
ศาลก็ไม่รู้จะตัดสินยังไงเพราะว่าไม่มีคดีเข้าไปถูกไหมฮะ
อ่าถูกต้อง แต่ในทางพระต้องไปต่ออย่างนั้นหรือเปล่า
ทีเนี้ย มาให้แยกว่าแต่โดยข้อเท็จจริงเห็นไหมต้องแยกข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริงโดยข้อเท็จจริงเนี่ยห้าสิบสองคดีเนี่ย
อ่า
ในพระลิขิตเนี่ย นะอาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งคดีในอีกห้าสิบสองคดีเนี่ย อัยการถือโอกาสถอนออกมาด้วยถูกไหมฮะพอถอนมาด้วยปุ๊บเนี่ยข้อเท็จจริงที่เป็นเรื่องราวอีกตั้งห้าสิบเอ็ดเรื่องเนี่ย
อืม อืม
เราไม่มีโอกาสได้รับรู้เลยถูกไหมฮะเมื่อถอนออกมาปุ๊บเนี่ย แต่ว่าทางวินัยเนี่ย เราไม่ได้เราไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎหมายบ้านเมือง
อ่าอ่า
วินัยเนี่ยจะตัดสินตามข้อเท็จจริงตามเรื่องราวที่ปรากฏจริงแต่ว่าช่องโหว่ของประวัติศาสตร์ตรงนี้ก็คือว่ายังไม่มีใครระงับอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งผู้โจทก์เป็นถึงสมเด็จพระสังฆราชตามข้อเท็จจริงไม่ใช่ชั้นเชิงของข้อกฎหมายแล้วก็ด่วนสรุปเพื่อให้มันกลายเป็นสิ่งที่อึมครึมอยู่
ครับ อืม อืม อืม
อาตมาอยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเจ้าวาดพระวัดธรรมกายเพราะไม่อย่างนั้นสังคมก็จะสงสัยอยู่เรื่อยๆถูกไหมฮะก็จะมีการว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้
อืม อ๋อ อืมอืม
ถ้าจะให้ความยุติธรรมกับท่านเนี่ยก็ช่วยเปิดเรื่องราวทั้งห้าสิบสองคดีให้ข้อเท็จจริงเป็นที่ปรากฏสู่สาธารณะ
ทั้งหมด อืม อืม
แล้วเมื่อตัดสินทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วถ้าใครยังว่าท่านอยู่นั่นแหละคนเหล่านั้นคือคนที่เจตนาไม่ดีไปให้ร้ายท่าน
เออ แต่ประเด็นพระอาจารย์เมื่อมหาเถรสมาคมก็ออกมาการันตีแล้วว่าพระธัมมชโยไม่ต้องปาราชิก
คำถามก็เลยเกิดต่อไปว่า มีการสอบสวนหรือยังเอาเท่าที่ที่เป็นอยู่ในพระลิขิตเนี่ย
อืม
ผู้บริจาคหลายราย เงินผู้บริจาคก็มี ถามต้องถามกลับไปที่สำนักพุทธว่ามีหลักฐานยืนยันหรือยังว่ามหาเถรสมาคมได้เชิญผู้บริจาคทุกรายมาถามว่าได้บริจาคให้วัดหรือบริจาคให้กับบุคคล ครบทุกรายหรือยังสมมติมีร้อยรายแม้เพียงรายเดียวยืนยันว่าบริจาคให้วัดไม่ได้บริจาคให้ให้กับบุคคล
อืม อืม
ข้อเท็จจริง มันก็จะปรากฏเองถูกไหมฮะไม่ต้องให้สังคมมากล่าวหากันไปกล่าวหากันมา
อืม เพียงแต่ทุกคนยังไม่รู้ข้อเท็จจริงเลย
ใช่
ทุกวันนี้
แล้วอีกห้าสิบคดีเนี่ยเราก็อยากจะรู้ข้อเท็จจริงเช่นเดียวกัน
อืม อืมครับอ่ะสำนักพระพุทธฮะเห็นพระลิขิตหรือยังครับต้องเห็นแล้วแหละผมว่า
มีนะครับมีเพราะว่าวันนั้นก็ไปชี้แจงอยู่คณะ
มีแล้ว อืม อืม
กรรมการ
ครับ
พิทักษ์อยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็เรียนว่าในยุคนั้นยังเป็นกรมศาสนานะฮะ
อืม
แล้วก็ คนที่อยู่เหตุการณ์เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องไปถามอัยการ ที่ถอนห้าสิบสองคดีเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะฮะเราไม่ทราบ
อืม เหตุผลว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรแต่ในเรื่องพระลิขิตเนี่ยก็ได้นำเข้าสู่มหาที่ประชุมมหาเถรสมาคม
อ่า ครับ
นะครับถ้าสรุปสั้นๆก็คือว่าพอเข้า ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยมหาเถรสมาคมก็มีมติทันทีนะฮะ
อืม อืม
ว่าให้กรมการศาสนาเนี่ยไปออกระเบียบว่าด้วยการถือของที่ดินวัด
อืม
นะครับ สั่งการออกไป กรมกรมการศาสนาในสมัยนั้นก็ร่างระเบียบเสร็จแล้วก็เวียนไปทุกวัด
อืม
พอวันที่ เก้า พฤษภาเนี่ยวัดธรรมกายก็แสดงเจตนา ว่าขอคืนที่ดินทั้งหมด
อืม
นะครับ ก็นำเข้าวันที่ สิบ พฤษภาเข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมมหาเถรสมาคมก็รับทราบคราวนี้เราก็สั่งการในมติที่ผมนำมาเนี่ยมีนะว่า
อืม อืม อ่า
ให้ เรื่องอื่นๆเนี่ย ให้ตั้งเจ้าคณะภาคหนึ่งนะครับ ไปไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับขณะที่ระหว่างที่กำลังจะดำเนินการก็มีโจทก์ขึ้นมาฟ้องคดีอาญาท่าน
อืม อืม
นะครับ ฟ้องสองคนคือ คุณมานพพลไพลินกับคุณสมพรเทพสิทธาเนี่ยฟ้องว่าท่านเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติมิชอบเพราะว่าเอาที่วัดไปเป็นของส่วนตัวอะไรเนี่ยพอไปฟ้องอาญาเนี่ยมันก็เข้ากฎนิคหกรรมอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
อืมอืม อ่าอ่า
นะครับมหาเถรสมาคมก็บอกว่าพักเรื่องทาง
ก็ต้องพักเรื่องทางสอบทางวัดก่อนอ่า
ทางวัดนะครับขณะที่เขาฟ้องอาญาเนี่ยท่านก็เอื้อเอื้อเฟื้อให้โดยการสั่งพักงานเจ้าอาวาสด้วย
อืม
เพราะนั้นจึงมีคำว่าอดีตเจ้าอาวาสตามมาทีหลังเพราะว่าท่านถูกพังสั่งพักไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสในยุคนั้น
อืม อืม
นะครับ
จากมติมหาเถร
ใช่ครับมหาเถรสั่งพัก
อ่า ครับ
ไม่เป็นเจ้าวาสแล้ว
อ่าอ่า
คราวนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยก็สอบกันไป
อืม
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในยุคนั้นนะฮะ
อืมอืม
คนที่ไปฟ้องโจทก์ท่านสองคนเนี่ยไปถอนคือไม่ไม่ติดใจแล้วว่าท่านผิด
อ่าอ่า
เมื่อท่านไม่ผิดอัยการก็ถอนเรื่อง พอถอนเรื่องเนี่ยมหาเถรสมาคมก็บอกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องการที่จะไปสอบวินัยว่ายักยอกเนี่ยในเมื่อ บอกแล้วว่าไม่ได้ยักยอก
อืม
มหาเถรสมาคมก็เลย จบ นะครับก็ยุติในเรื่องนั้นอันนี้เป็นหลักฐานเท่าที่มีนะครับ
อืม อืม อ่าคือผมเข้าใจถูกไหมครับพอถอนเรื่องปุ๊บ ทางมหาเถรเองก็ต้องถือว่ายุติเหมือนกัน
ยุติเพราะว่าคนไปบอกว่า
คือเหมือนกล่าวหาอ่า
ภาษาภาษาปัจจุบันไปหาว่าท่านอมหรือว่าท่านท่านยักยอกเนี่ย
อ่า แต่พอถอนเรื่องก็คือเหมือนกับไม่คาใจแล้ว
ถอนเรื่องก็แสดงว่าไม่มีคนบอกว่ายักยอก
เออ
เมื่อมีคนบอกยักยอกท่านก็ไม่ได้ยักยอกมียักยอกก็ถือว่าอ้าวงั้นแสดงว่าเจตนาเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงหรือว่ายักยอกที่ดินของวัดเป็นของตัวเอง
อืม ผมถามสุดท้ายจริงนะฮะ พระลิขิตมีอำนาจมีผลบังคับหรือไม่มีค่าอะไรเลยฮะถ้าอย่างนั้น
คือโดยโดยปฏิบัติเนี่ยคำสั่งพระสังฆราชจะออกมาเป็นพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช
อืม
พระบัญชาคือคำสั่ง พระลิขิตเนี่ยก็เหมือนกับ ถ้าพระธรรมดาเขียนว่าลิขิต
อ่า
พระสังฆราชใช้คำว่าพระลิขิต
ครับ
คราวนี้พระลิขิตจะมีผลทางกฎหมายหรือไม่ผมชี้ไม่ได้
อืม
นะครับเพราะไม่เพราะยังไม่ทราบเลย
อืมอืมแต่ถ้าเป็นพระบัญชา
ถ้าเป็นพระบัญชานั้นมีผลทันที คือคำสั่ง
อ๋อ นี่คือสิ่งที่มันเลย คาราคาซังกันอยู่ทุกวันนี้ หรือเปล่าฮะ
เออผมสำหรับผมเนี่ยผมชัดเจนนะครับในขณะนั้นที่ตีความนะครับก็มี
อืม
มี บันทึกของมหาเถรสมาคมนะครับว่าที่มีพระลิขิตมาเนี่ยชอบด้วยพระวินัยชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยกฎมหาเถรสมาคม
อืม อืม
แล้วก็สั่งการให้มีการจัดการศึกธัมมชโยนะครับ
อืม
นี้ไม่มีหน่วยงานรองรับ
อืม
ทุกอย่างแน่นิ่งหมด
อืม
สมเด็จพระสังฆราชในที่สุดท่านก็ไม่เสด็จเข้าประชุมมหาเถรเลย
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอสุดท้ายจริงพอถึงวันนี้แล้ว มหาเถรสมาคมก็ออกมาบอกอย่างที่เราทราบกันอยู่ สุดท้ายจริง เรื่องนี้มันต้องจบยังไงฮะหรือมันยังไม่จบ
เรื่องเรื่องนี้ก็คือว่ามหาเถรสมาคมปัจจุบันตกเป็นจำเลยของสังคม นะครับ ที่ว่าไปปกป้องผู้ผิด
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมาก
ครับ
แล้วก็ทำไมมหาเถรสมาคมจึงมี วินิจฉัยออกมาเช่นนั้นนะครับ
อืม
นี่ก็ต้อง ต้องวิเคราะห์กันไปนะครับก็มีคนเขียนบทความอะไรออกมาเยอะแยะละ
อ่า อืมอืม
ถ้าเป็นทางโลกเนี่ย ก่อนที่จะมีการวินิจฉัยใดๆทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ามี อคติเกิดขึ้นไหม
อืม
นะครับคนที่จะมาตัดสินเนี่ยเป็นผู้ที่ กลางจริงไหมมีคุณสมบัติ
อืม
ที่ไม่ไม่
อืมเอ็นเอียง
เอียงเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้ามีต้องให้คนนั้นออกจากที่ประชุมไม่มีสิทธิ์ในการวิเคราะห์
อืม
แล้ว คนคนที่มาวิเคราะห์นั้นเคยได้รับเงิน นะครับเคยได้รับเชิญ
อืม อืม
เคยได้รับการดูแลแบบพิเศษจากผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือไม่
อืม
ถ้าเป็นก็ไม่มีสิทธิ์ในการวิเคราะห์
อืม
แต่ลองมาดูสิครับว่า
ในมหาเถร
ในมหาเถรเนี่ยมีใครบ้างที่ไม่ได้รับเงินจากวัดแห่งนี้ มีใครไหมครับที่ไม่เคยได้รับไม่เคยรับ รับของขวัญไม่เคยได้รับอะไรเลยจากที่นี่
ผมผม
ไม่เคยได้รับไปเงิน
อ่ะเชิญ
ผมคิดว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยประกอบด้วยพระผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นถึงสมเด็จพระราชาคณะเนี่ยเก้ารูปแล้วก็พระ
อืม
ราชาคณะพระที่มียศศักดิ์ที่กว่าจะบวชขึ้นมาจนถึงขณะนี้เนี่ยอีกสิบสองรูปเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม นะครับ ท่านเป็นผู้ที่ควรแก่การเคารพกราบไหว้แล้วก็เป็นองค์กรสูงสุดเนี่ยการที่ไปจาบจ้วงท่านขนาดนั้นเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ
อืมอืม
คือท่านเนี่ยจะตัดสินอะไรเนี่ยท่านต้องมีเหตุมีผลนะครับ
อืม
มาบวชมาจนถึงพระผู้ใหญ่ขนาดนี้นะครับต้องผ่านการปกครองมาอย่าง
อืม
มากมายแล้วก็ผ่านกระบวนการที่ที่เรียกว่า
อืม อ่า ครับ
รู้ ทราบนะครับมองเห็น
อืม
มาโดยตลอดนะครับ
ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายจริงฮะเวลาหมดจริงๆสุดท้ายจริงวันนี้ถ้าผมถามทางด้านคุณสมชายคือเมื่อมติออกมาเป็นอย่างนี้คุณสมชาย จะบอกว่า ต้องยอมรับ ต้องปฏิบัติอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะได้ถามแต่ละท่านด้วยเหมือนกัน
คือมติเป็นเช่นไรก็ต้องต้องเป็นเช่นนั้นนะครับ
ปฏิบัติ ต้องเป็นเช่นนั้น
ครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายจริงฮะพระอาจารย์ มหาเถรสมาคมมีมติแบบนี้ ผู้ที่เป็นพระต้องเคารพต้องฟังมหาเถรสมาคม
เจริญพรโดยระบบของการปกครองคณะสงฆ์เนี่ย
อืม
เราก็ต้องว่าไปตามหลักการนั้นแต่อาตมาเนี่ยเชื่อหรือเราวิเคราะห์ล่วงหน้าได้ว่า
อืม
อาจจะมีผู้ที่ไม่ยอมรับเกิดขึ้นถ้าไม่สามารถอธิบายด้วยเหตุด้วยผลได้ซึ่งเราเป็นห่วง ถามว่าไม่มาห่วงเพราะมาไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครแต่มาแบบเป็นห่วงพระศาสนาในภาพรวมเพราะว่าถ้าอีกข้างหนึ่ง
อ่า
ตัดสินหรือพิจารณาโดยไม่ได้การสอบสวนให้โปร่งใส
อืม อ่า
ทราบข้อเท็จจริงเนี่ยก็ยังจะมีกลุ่มคนที่ยังสงสัยอยู่ถูกไหมฮะ
มันจะเกิดปัญหา ที่เคลื่อนไหว
ทีนี้ถ้าเราปล่อยให้อึมครึมต่อไปแล้วหน่วยงานที่จะมีหน้าที่ทำให้กระจ่างเนี่ยไม่สามารถ
อืม พระอาจารย์คิดว่าใครฮะเอาชัดๆเลยใครควรจะต้องลงมาสสางสังคายนาสักที
รักษาบทบาทนี้ คือถ้าพระหน้าที่โดยตรงก็คือ มหาเถรสมาคมกับสำนักงานพุทธศาสนาถูกไหมฮะ
อ่าแต่มหาเถรสมาคมก็มีมติออกมาเรียบร้อยแล้ว
ต้องทำให้ ให้กระจ่างทางข้อเท็จจริงแต่ว่าเพิ่นว่ามันมีเทคนิคทางกฎระเบียบว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันยังไม่ได้ถูก
อ่า
สอบสวนนะฮะ
แต่ก็ยังให้เกียรติมหาเถรสมาคมเป็นผู้แจง
ที่ ใช่ทีนี้พอมันมีภาวะเหมือนกับว่ามีความอึมครึมเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแต่เราห้ามคนสงสัยไม่ได้
อืม อืม
เราห้ามคนรู้สึกไม่ได้ถูกไหมฮะซึ่งพระอาจารย์เป็นห่วงเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดสังฆเภทได้มันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้เราอะอาตมาไม่ได้มีส่วนเสียอะไร
อืม อืม อ่าครับ
จะใช่มตินี้จะใช่หรือมตินี้จะไม่ใช่อะไรอาตมาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องว่าใครจะปาราชิกหรือไม่ปาราชิกถูกไหมฮะ
เออ
แต่สิ่งนี้มันจะทำให้เป็นรอยแตกแยกของพุทธศาสนาทั้งฝ่ายพระภิกษุสงฆ์และฝ่ายฆราวาส
อืม ครับ
ว่าตกลง ปาราชิกหรือไม่ปาราชิกเพราะข้อเท็จจริงไม่ปรากฏเห็นไหมฮะทำไมพระอาจารย์ถึงเป็นห่วง
อืม ครับ อ่า
ดังนั้นแล้วนะการรีบรวบรัดด่วนสรุป โดยที่ยังไม่ได้สอบสวนอย่างโปร่งใสข้อเท็จจริงปรากฏเนี่ย
อืม
จึงเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งฮะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นผู้น้อยที่จะสามารถอย่างอ่อนน้อมว่าส่งสัญญาณอะไรไปได้คือว่า เอ่อเป็นความเป็นห่วงอย่างยิ่งที่ควรจะต้องได้
รับการพิสูจน์
พิจารณา เพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยผลกระทบจะเกิดกับพุทธศาสนาในภาพรวมอย่างรุนแรง
ครับ ครับสุดท้ายฮะคุณหมอผมถามสั้นๆเลยถ้าได้เจอพระธัมมชโยวันนี้คุณหมอเป็นฆราวาสแล้วยังยกมือไหว้อยู่ไหมครับ
ผมเหรอฮะ ไม่ฮะ
อืม
ไม่
ประชาชนโดยทั่วไป ยังยกมือไหว้ได้ไหม
ผมคิดว่าก็คงจะมีคนที่ศรัทธาท่านอยู่นะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าความ ความศรัทธาของผมต่อท่านนี่หมดไปนานแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็คิดว่า เป็นกรรมของประเทศเรา ที่ ที่มี หลุมดำอันนี้เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ ไม่ช้าถ้าเราไม่มีการปฏิรูปชัดเจนนะครับ
ครับ
จะเกิดกระบวนการกินรวบประเทศไทยซึ่งอันตรายมาก ระบบมหาเถรสมาคมไม่ใช่ผมต้องการจะจ้วงจาบท่านนะครับ
ครับ
เป็นระบบที่อ่อนแอนะครับเป็นระบบโครงสร้างของเชิงเชิงศักดินาขุนนางพระ แล้วไม่มีการเปลี่ยนหมุนเวียนอำนาจ พระเถระแต่ละรูปเนี่ยอายุมากและยังสวมหมวกกันหลายๆใบ นะครับแล้วไม่มีใครยอมปล่อยอำนาจ นั่นคือโครงสร้างซึ่งน่าอันตรายมาก เมื่อไหร่ก็ตาม เทคโอเวอร์โครงสร้างนี้ได้ ครั้งเดียวคุณได้ take ตลอดกาลเลย
อืม
นะครับเหมือนปัจจุบันนี้ ซึ่งผมคิดว่าในความเห็นของผม
ครับ
ถูกเทคโอเวอร์ไปแล้ว
อ่ะสุดท้ายฮะอ่ะให้ทางศาสนาพุทธสรุปจบอ่ะถ้าฟังแบบนี้
คือสรุปว่าการปกครองคณะสงฆ์เนี่ยมีขั้นตอนรายละเอียดเยอะมากนะครับเรามีกฎหมายมีมติมีคำสั่งนะครับมากมายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมหาเถรสมาคมเนี่ยท่านถ้าหากว่าในเรื่องของการปกครองเนี่ยท่านก็จะมอบเป็นลำดับชั้นไปแล้วนะครับวัดมอบอำนาจสิทธิการให้เจ้าวาด
อืม
ตัวเจ้าวาดมอบให้เจ้าหน้าตำบลเจ้าตำบลเนี่ยมอบให้อำเภออำเภอมอบจังหวัดนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยภาพรวมก็จึงถึงจะมา
อืม
เข้าสู่มหาเถรสมาคมเป็นผู้กำหนดนโยบายเพราะนั้นมันก็เหมือนกับประเทศไทยที่มีครม.แล้วก็แบ่งให้ผู้ว่าแบ่งอะไรไปแล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าบางกรณีเนี่ยอาจจะมีเคสพิเศษขึ้นมาที่พิจารณานะครับอันนี้ก็ต้องมองด้วยความเป็นธรรมว่าท่านก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกส่วนคือ
ครับ อืมอืม อืม อ่า
กฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมายระเบียบว่าไปตามระเบียบแต่สิ่งที่ผมจะชี้ก็คือว่า
อืม
ถ้าใครทำไม่ดีย่อมได้รับผลไม่ดีใครทำดีย่อมรับผลดีนะครับทั้งหมดจะเป็นเช่นนั้น
อืม ปล่อย ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมนะฮะ
ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมหรอกครับ
เป็นอะไรฮะ
คือ กฎระเบียบมันมีอยู่แล้วนะครับถ้าทำผิดเดี๋ยวก็ต้องต้องได้รับสิ่งที่กระทำผิดตามระเบียบที่ที่วางไว้นะครับ
อืม อืม อืมครับเอาละฮะทั้งหมดนี้คือชั้นความคิดผมจะไม่สรุปอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะสองวันเต็มให้ท่านได้ฟังกับกรณีของวัดพระธรรมกายน่าสนใจก็คือว่า ทุกท่านที่นั่งพูดคุยอยู่ตรงนี้ มุมหนึ่งบอกว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปอาจจะเกิดการกินรวบประเทศไทยพระสงฆ์ก็เป็นห่วงว่าถึงเวลาอาจจะต้องนำเรื่องในอดีตกลับมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้สังคมได้ฟังขณะที่สำนักพระพุทธเองก็บอกว่าณวันนี้พระชั้นผู้ใหญ่ต่างๆกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆมาเหมือนกันและที่สำคัญก็คือว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดการทำผิดขึ้นสังคมก็จะเห็นเอง ผมไม่รู้จริงว่านั่งฟังมาสองวันเต็มๆท่านเห็นอะไรแต่ผมเชื่อแหละครับว่าท่านเห็นและคำตอบที่เกิดขึ้นในใจทั้งหมดของท่าน ผมเชื่อว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดอะไรบางอย่างในสังคมไทยทุกคนมีสิทธิ์คิดต่างทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างแต่ทุกความคิดต่างเราจะคุยกันเพื่อหาทางออกเพราะนี่คือ ต่างคนต่างคิดสวัสดีครับ